ค่ะพี่คะแล้วจุดต้นร้านสเต็กของพี่เกิดมาได้ยังไงอะคะ
เกิดมาเพราะว่า เสื้อผ้าเสื้อผ้าแย่ครับ
ค่ะพี่ชื่อคะ
ถ้าชื่อจริงนะชื่อจริงก็จิรศักดิ์เบญพาส
ค่ะพี่ชื่อเล่น
แต่ชื่อเล่นชื่อหนุ้ย
ค่ะ
แต่ที่ที่ เพื่อนๆที่กรุงเทพเขาจะเรียกป๋าแซก
ป๋าแซกก็เลยเป็นชื่อร้านแซกเลยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ใช่ก็คือแบบว่าที่กรุงเทพแบบรับเย็บเลยมีโรงงานเย็บเสื้อผ้าด้วยแล้วก็รับแซกลังดุม
อ๋อ
รับแซกลังดุม ก็คือคนเย็บเสื้อผ้าเสร็จที่จตุจักรเนี่ย พอเย็บเสร็จเนี่ยมันขายไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้แซกลังดุมแล้วลูกค้าเขาจะตั้งให้เองไม่ได้ตั้งเองชื่อแซกเนี่ยก็คือพอเสื้อผ้าเสร็จเนี่ย เถ้าแก่เขาก็จะให้ลูกน้องไปร้านแซก
อืม
พอเย็บเสื้อผ้าเสร็จก็ไปร้านแซกไปร้านแซก ก็เลยก็เลยแซกก็เลยต้องเป็นร้านแซกเพราะลูกค้า
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ลูกค้าเรียกร้านแซก
อ๋อ
แซกลังดุม แซกลังดุมก็เลยกลายมาต้อง
เป็นแซกไปเลย
เขาเขาตั้งให้แล้วตอนหลังๆพอ เงินมันเข้ามาเยอะเที่ยวบ่อยๆเขาก็กลายเป็นป๋าแซก <laughs> แต่จริงไม่ใช่
ตอนนี้ก็ยังเป็นป่านะคะป่าธุรกิจ
ไม่ตอนนี้ไอ้แซก
<laughs>
ก็คือตอนแรกขายเสื้อผ้าอยู่สองห้อง
อ๋อ ค่ะ
พอเทคผับปิดมันก็แย่แย่มาเรื่อยๆแล้วมาเจอเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือตัดสินใจก็
ค่ะ
ยุบร้านผ้าคือเหลือไว้นิดนึงแล้วเราก็ต้องหาทางออกเราก็คือไปทำสเต็ก
อ๋อ
ก็คือคือ ต้อง ต้องหาทางออกให้เจอเพราะว่า เราจะไปทำงานบริษัทเราก็แก่แล้ว
อ่าเคยพี่เคยทำสเต็กมาก่อนไหมคะหรือว่าเราเราทำทานเอง
มา ทำทำทำทานทำเพื่อนมากินเหล้าที่บ้านก็ทำก็เป็นคนทำเป็นพ่อครัว
อ๋อ เป็นพ่อครัวในการที่จะทำสเต็กอันนี้เลยแล้วเราคิดว่าสเต็กเนี่ยจุดทางออกของเราแหละในการที่จะ
ครับ เพราะว่าตอนตอนนั้นที่บ้านที่กรุงเทพก็คือมันเป็นแบบบ้านเราเองเนี่ยไม่มีพ่อแม่พ่อแม่ไปซื้อบ้านให้อยู่เงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยไม่มีไม่มีคนคุมเพื่อนก็มาตั้งวงก็ทำ
แล้ว
ทำให้เพื่อนกินก็เลย
ค่ะแล้วพี่เปิดร้านสเต็กมากี่ปีแล้วคะพี่
สสามปีสองสามปี
สามปีสามปีมาเนี่ยมาเจอโควิดสองปีเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ ที่ร้าน แทบจะไม่มีเรื่องโควิด
อือหือ
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่มีผลกระทบใดๆเลย
ไม่เกี่ยวเลยมันอยู่ที่แบบ ลูกค้าก็หาทางออกเองแล้วก็มาเจอเรา
ค่ะ อ๋อแล้วส่วนมากลูกค้าจะสั่งสเต็กอะไรของพี่มากที่สุดเลยที่ดูว่าโอ้ลูกค้าสั่งเยอะสุดเลย
มัน ติดมันติดมันของผมเพราะว่าติดมันมันต้องขายแพงกว่า
อ๋อ เออนี่ใช่ไหมคะหมูติดมัน
ครับผม ครับ
แสดงว่าต้องเป็นนุ่มกัดแล้วนี่คือมันออกมาเลยต้องแบบ
มันมันมันไม่ใช่ครับมันมัน มันอยู่ที่ที่ ที่เครื่องผมมากกว่า
อืม
มันอยู่ที่แบบซอสผม
เป็นเป็นสูตรลับนะคะต้องต้องมาชิมเอง
ก็ ก็คือแบบ มั่วไปมั่วทำให้เพื่อนกินน่ะแบบ
ค่ะพี่
นู่นขาดนี่ขาดแล้วมาผสมกันบางทีซอสมะเขือเทศน้อย มันจะหมดเงี้ยเราเอาอย่างอื่นมาผสมว่ามันดันอร่อย
<laughs> จุดจุดจุดเริ่มต้นของหมูมันนะคะที่ที่อร่อยที่ลูกค้าเข้ามาเยอะก็คือจุด
ก็เลย จุดเริ่มต้นของซอส
เป็นซอสทำให้หมู
ซอสที่ไปทำให้หมูอร่อย ซอสพริกไทยดำซอสบาร์บีคิว
ซอสพริกไทยดำใช่ไหมคะ แล้วแล้วที่ที่สั่งไปเนี่ยคือมีสเต็กสเต็กหมูอยู่มีซอสอันนั้นรวมไปด้วยไหมคะพี่
คือของเราไม่ได้หมักของเราหมูหมูสด
อ๋อ อืม
สดทุกวันแล้วมันจะมีเลือด
อ่า
เลือดแล้วมัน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 จะนุ่มแล้วต้องใช้น้ำมันหมูทอดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็น้ำมันพืชก็ไม่ได้ ก็ก็คือแบบ ถ้าใช้อย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ไทยมันก็ฝรั่งไป
อืม
มันมันกินแล้วมันฝรั่งไปแล้วกินนานๆแล้วมันจะเลี่ยน
ค่ะ
กินได้ไม่ทุกวันถ้าเป็นฝรั่งไปมันกินได้ไม่ทุกวัน
อืม
ถ้าเป็นน้ำแบบของไทยๆแล้วมันจะ เหมือนเหมือน
ก็เหมือนเป็นสเต็กในการปรุงแบบไทยๆเรา
รส ไทยๆมันถึงจะแบบกินได้บ่อย
ค่ะ
ถ้าเป็น ฝรั่งฝรั่งจ๋าเลยมันเลี่ยนแล้วมัน
ค่ะ
นานๆกินทีมันเอียน
อ่า
ไอ้อย่างนี้มันกินได้บ่อย
ค่ะหนูเห็นไอเดียตกแต่งร้านของพี่เก๋มากเลยคือเป็นแนวคิดถึงหรือว่าเวลาว่างเราเอาของสะสมมาใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับ อ๋อไม่ใช่ผมอยู่จตุจักร
อ๋อ
ทำเสื้อผ้าขายจตุจักร
อ๋อ
แล้วพออาทิตย์หนึ่งผมจะซื้อของเก่ากลับบ้านอาทิตย์ละชิ้น แล้วผมก็เก็บมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
งั้น ข้างในเก๋มากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะปล่องไฟพี่เขา
ครับ
เป็นอะไรที่แบบว่าปกติเราจะเห็นแบบสังกะสี
มัน มันถ้าถ้าคนมันมันติดเชื้อมาจากแบบ แบบเราอยู่ในจตุจักรมานานแล้วแบบ
ค่ะ
แบบมัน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 ซึมเข้าเราไอ้พวก การแต่งร้านสไตล์นี้มันแบบ คือเราอยู่จตุแล้วคือเราเห็นเราเห็นมันแล้วมันมันติดอย่างเงี้ย
มีแนว อ่า
มันมันมันเราเห็นเราเห็นเขาเราเห็นร้านนี้เป็นอย่างนี้เราเราก็จับหลายๆร้านมารวม
เอามารวมๆกัน
ครับคือเราอยู่กับมันทุกวันเรานึกภาพออก
อืม
ว่าจตุจักรตรงนี้เป็นยังไงจตุจักรประตูหนึ่งเป็นไงประตูหนึ่งเข้าทางไอ้ ทางหมอชิด
ค่ะ
ไอ้ประตูสองเข้าทาง
เจเจมอ
ไอ้อตกเลี้ยวมา ประตูสี่ก็ทางนู้นเนี่ยไปทางจตุจักร รถส้ม <laughs> ทัวร์ทัวร์ลง
แล้ว แล้วตอนนี้ร้านสเต็กกับร้านเสื้อผ้าพี่คิดว่าณปัจจุบันตอนเนี้ยค่ะร้านสเต็กไปได้ดีกว่าหรือร้านเสื้อผ้าค่ะณตอนนี้นะคะ
ฮะ ก็
สถานการณ์ณตอนนี้
น้องรอแป๊บนะ
อ๋อ
คือตอนตอนนี้ก็คือร้านสเต็กละตอนนี้ทุกอย่างมันคืออาหารดีกว่าหมดละไอ
มีลูกค้านะคะ อืม
ไอ
เป็นของกินเนาะพี่เนาะ
ไอไอของใช้ฟุ่มเฟือยก็คือรออนาคต
จ้ะ
ยังไงคนแต่งตัวอยู่แล้วอนาคต คือถ้าร้านเสื้อผ้าเนี่ยก็คือสมมุติเราขายได้ห้าพันเราเราเราขายคนเดียว
อืม
แต่ละถ้าร้านสเต็กขายได้ห้าพันเราใช้ต้องใช้คนสามคน
อืม
มันเหนื่อย แล้วก็ต้องไม่ใช่เหนื่อยว่าเราเราเราต้องจ่ายค่าแรงด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าร้านเสื้อผ้ามันถ้าเศรษฐกิจมันกลับมาบูมก็มันก็ดีไม่ถึงไม่ถึงเมื่ออดีตหรอกแต่มันก็เหนื่อยน้อยลง
ค่ะ
ร้านอาหารมันเหนื่อย
พี่ฝากอะไรไหมคะนิดนึง
ก็คือ
ที่ร้าน
อยู่
อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อยู่ตรง ท่าม่วงครับไม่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 ได้อยู่ตรงวีรศิลป์นะครับ
เลย
ข้างวีรศิลป์ครับ
เออ
ถ้าถ้า ถ้าไปแนะนำคนอื่นมากินว่าอยู่ตรงวีรศิลป์นะผมก็พลาดลูกค้าไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตรงผมอยู่ข้าง
อ่าร้านอยู่เลยโรงเรียนวีรศิลป์มานะคะ
ข้างลงข้างโรงเรียนเลย
เป็น ข้างๆโรงเรียนเลยนะคะก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าบ้านบ้านไม้เนอะสองชั้นนะคะที่หน้าร้านของพี่เขาก็จะมีป้าย
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แซกนะคะจะมีเสื้อผ้ามีสเต็ก
ครับ ครับ ครับ
มีอ่าข้าวผัดเนอะมีหลายๆอย่างรวมถึงน้ำปั่นนะคะพี่ก็เปิดช่วงกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
ครับผม ครับ เปิดสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งครับ
เปิดสี่โมงครึ่งถึง
ฝากฝากไว้หน่อยครับถ้าไม่ถูกใจร้านนี้ก็มีให้เลือกร้านฝั่งตรงข้ามยังมีอีกร้านนึงนะ
อ๋อ เปิดสองร้านเลยเหรอคะพี่
ร้านร้านคนอื่นครับก็ก็
อ๋อ ร้านคนอื่นแนะนำให้คนอื่นด้วยนะคะ
ถ้า ถ้า ถ้าเกิดไม่ชอบรสชาตินี้ก็มีอีกรสชาติให้เลือกครับมันมีคนละสไตล์
คนละสไตล์สไตล์อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเอ่อคนไทย
ครับ ครับผม
สเต็กไทยล้วน
ครับอันนั้นเขาก็สากลหน่อย
สากลค่ะ
ก็เราไทย
ได้ค่ะก็ขอขอบคุณพี่มากนะคะเพราะลูกค้ามารอแล้ว
ๆครับ ครับผม ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะลองชิมก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก